ได้ชื่อว่าเป็นการเกลี่ยความดีให้แก่ผู้อื่น การปลูกต้นไม้เป็นความดี การปลูกต้นไม้เป็นความดี เพราะเป็นอาชีพสุจริต การปลูกเป็นต้นไม้เป็นความดี เพราะต้นไม้เป็นทรัพย์ที่สะอาด การปลูกต้นไม้เป็นความดี เพราะต้นไม้เป็นทรัพย์ที่บริสุทธิ์ ฉะนั้นเมื่อการปลูกต้นไม้เป็นความดีแล้ว ความดีนี้เกลี่ยเฉลี่ยแบ่งปันให้ผู้อื่น อย่าง ลงตัว ทั้งกลางวันและกลางคืน จากลมพัดที่สะอาด จากการกรองแสงที่ลดแรงร้อนลงมา จากระบบธรรมชาติที่สมบูรณ์ จากฝนฟ้าเป็นปกติ จากหนาวลดลง จากแล้งลดลง จากดินถล่ม พายุ และโรคระบาดอย่างโควิดลดลง นั่นคือเริ่มต้นของความคิดดีทำดี แล้วการ ประกอบอาชีพที่ดี ความดีนี้เป็นการเกลี่ยความดีให้แก่ผู้อื่น ให้แก่สังคม ผ่านตนเอง ผ่านครอบครัว ผ่านระบบธรรมชาติที่ อยู่เย็นเป็นสุข เกลี่ยความดีนี้ สุดท้าย คือเกลี่ยประโยชน์สุขให้แก่มนุษยชาติครับ